ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะโอ้แต่งตัวเรียบร้อยเลยนะเนี่ยเข้าโรงเรียนได้จ้ะขอบคุณ
แก๊งเด็กเรียนที่พวกหนุ่มหนุ่มหมายปอง 1ตองไงแล้วจะใครละ 2อินอินเรียนเป็นหลักรักเป็นรอง 3โมเมการเรียนคือส่วนหนึ่งของชีวิต 4น้ำฟ้า3เรียน เรียนเรียนเรียน
ครูคะสวัสดี สวัสดีจ้ะทำไมพวกเธอไม่เอาขากางเกงลงรองเท้าก็ไม่ใส่ถือทำไมรองเท้าเนี่ยทำไม เอาลงดีๆเลยนะ ใส่ไว้ด้วยเสื้อข้างในน่ะ รอยชายอยู่นั่นแหละ
ต่อมาเป็นแก๊งกระเทยพวกเขามาพร้อมกับความมั่นใจ คนแรกเลยเอิงเยสูงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ส่วนตองหรือทองทองเพื่อนรักเองเอ่ย ชีวิตติดกันขาดกันเป็นตาย
ลูกค้า
ลูกค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีจ้ะ ทำไมรองเท้าเหยียบทำไมเหยียบส้นอย่างนั้นอ่ะ ขากางเกงก็เอาลงให้มันดีๆหน่อยสิถือก็ถือรองเท้าแต่ทำไมไม่ใส่ให้มันดีๆ ใส่เข้าไปเลยนะ ใส่ดีๆเลยเหรอ
แก๊งนางฟ้าชายาผู้บ่าวเอิ้นนำทีมโดยเบนเบนถ้าไม่ทักแล้วจะรักได้ไง คนต่อมาเป้ยไงใครก็รู้จัก ส่วนชมพู่นักเต้นเท้าไฟ ครีมนี่ลูกพี่ใหญ่ถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะทำไมรองเท้าไม่ใส่ดีๆขากางเกงเอาลงดีๆด้วย อันนั้นก็ใส่เข้าไป
มันข้ามไปข้างหนึ่งครับ
ลืมใส่ครับ
รองเท้าหายไปไหน
สุนัขมันคาบของผมไปไว้ไหนก็ไม่รู้ครับข้างหนึ่งผมเลย
ผมก็ยาว
ของผมเปียกครับ
บอกให้ไปตัดเมื่อวานก็ไม่ยอมตัด
ผมลืมครับ
ร้านปิดครับ
ทำไมอันนั้นไม่ใส่มาด้วย รองเท้าทั้งรองเท้าทั้งรองเท้าเลยล่ะ
ถุงเท้าผมเปียกครับ
ถุงเท้าผมหมาคาบไปครับ
ทีหลังก็เก็บดีๆเข้าใจไหม
ครับ
บอกทุกวันพูดทุกวันก็ไม่เคยฟัง
ครับ
ไปเข้าไปได้
ขอบคุณครับ
เอาลงดีๆแขนเสื้อ
แก๊งกระตอมเดินผ่านมาอย่างเห่า 1ภูมิหัวหน้าแก๊งได้หมดท่าสดชื่น 2ตั้มปุ้ยลูกน้องตัวฉกาจคอยช่วยเหลือหัวหน้าตลอด 3โตโต้สมาชิกในแก๊งคอยหัวหน้าจีบสาว 4กาฟิลหัวหน้าคนที่2ฝีมือใหญ่กว่าตัว ต่อให้ 1-0
ลง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยให้ร่วนไม้ รักสมัครคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ ถ้าเริ่มประเทศไทยทวีใจ เรียนเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พระผู้มีพระเจ้าเป็นพระอรหันต์ดาบเพลิงกิเลสเชิงทุนชิงเชิงตรัสรู้ชอบได้ด้วยเองข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ พระธรรมเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมซึ่งพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสาคันมามิ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า ปฏิบัติไว้ดีแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมซึ่งพระสงฆ์กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่จะเป็นศิษย์ที่ดีของครูและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมาให้โอวาทกับนักเรียนด้วยค่ะ นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียน สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
มีใครขาดไหม
ไม่ค่ะ
โอเค และถามหน่อย โรคที่ฮอตที่สุดคือโรคอะไร
โรคโควิด-19ค่ะ
มันส่งผลอะไร
ส่งผลให้คน เสียชีวิตมากมาย
ให้คนเสียชีวิต
ผมก็ได้เสียชีวิตครับ
ลงวันนั้นชีวิตครับ
และป้องกันยังไง
ใส่แมสออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ
บ้าน ไม่ไปที่แออัด
ระยะห่าง
ครับ
ดีมาก และทุกคนทำหรือเปล่า
ทำค่ะ
และขอให้นักเรียนการ์ดอย่าตก และใช้ชีวิตอย่าง New Normal และผอ.มีเรื่องพูดแค่นี้ สวัสดีครับนักเรียน
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
เรียนทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
นั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เมื่อเช้าใครได้ฟังเรื่องที่ผอ.พูดบ้าง
ฟังค่ะ
เรื่องอะไร
โควิด-19 ค่ะ
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวครูจะให้มาเอากระดาษกับครูไปสรุป เรื่องที่ผอ.พูดเมื่อเช้า
ค่ะ
หัวหน้าห้องมานี่ ค่ะ เดี๋ยวครูจะไปเอาเอกสารกับครูท่านอื่นก่อนนะ ครูฝากดูแลเพื่อนด้วย ถ้าใครลอกเพื่อนหรือรบกวนเพื่อน ถ้าครูกลับมาให้แจ้งครูด้วยนะ ได้ค่ะ เอาทำไมงานที่ส่งมานี่เหมือนกันจังพวกเธอลอกกันมาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ใช่หรือเปล่า ไม่งั้นครูจะเรียกผู้ปกครองพวกเธอมาพบนะ
ไม่ได้ลอกค่ะ
ทำไมพวกเธอไม่คิดเอง ทำไมพวกเธอไม่หัดใช้ความคิดของตนเอง ถ้าพวกเธอทำอย่างนี้พวกเธอจะมีความ
รู้อะไร
ไม่ได้ค่ะ
แก๊งนางฟ้า แก๊งกระปอม แก๊งกระเทยออกมายืนหน้าห้อง พวกเธอรู้ไหมว่าทำไมครูถึงโกรธพวกเธอขนาดนี้
ไม่ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่พวกเธอทำน่ะมันเรียกว่าการทุจริตซึ่งหมายถึงการคิดชั่วประพฤติชั่วไม่ซื่อตรง พวกเธอมีความละอายอยู่บ้างหรือเปล่า พวกเธอรู้ไหมว่าพวกเธอขาดอะไร
ไม่ค่ะ
ขาดคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกพวกเธอควรจะยอมให้อภัย แต่ว่าครั้งต่อไปพวกเธอสัญญาได้ไหม ว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก
สัญญาค่ะ และขอโทษเพื่อนๆที่ทำให้เดือดร้อน
ไปนั่งที่ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทำความเคารพคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู หนังสั้นเรื่องโกงความคิดสะท้อนให้เห็นถึงความซื่อสัตย์สุจริตในสถานศึกษา ถ้าเราซื่อสัตย์สุจริต เราก็จะเป็นคนที่สังคมต้องการ เย้